วันนี้เอาฟางมาส่งลูกค้าเพื่อน โอ้ลมแรงวันนี้คนแบกฟางก้อนใหญ่ ลมจะพัดปลิวทั้งคนทั้งฟางแล้วเพื่อน <laughs> ลมแรงเนาะยังดีที่มีต้นไม้บังตรงนี้ <laughs> ตอนยกขึ้นรถไม่ได้ดูเนาะไม่รู้ลมพัดไปไม่รู้ยก เป็นยังไงบ้างตอนยกขึ้นรถ เอาใส่ที่เก็บฟางอยู่ตรงนู้นน โอ้โห นี่ ต้องแบกมาตรงนี้น้องเพื่อน
<coughs> ลงมาอย่างนี้อย่างนี้พุทธ
ถ้าลมมาอีกฝั่งหนึ่งเรายืนอีกฝั่งหนึ่งเราให้ลมมันพัดไปเลยไม่ได้บ่ <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียแรงเยอะ <laughs> นี่ โอ้โหระวังฟางทับเจ้าของเด้อ
នេះអនលើលើនេះវាស្រែ
สงสัยจะไม่หนักหรอกโอ้ชนขบวน ไม่หนักเลยนี่เบามาก
ได้ไหม
<laughs> ฟางแต่ละก้อนไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เพื่อน เบามากเลยสบายสบาย
40-50 กิโล
แค่40 กิโลก้อนหนึ่งเบามาก <laughs> ยอกจากของ เดี๋ยวโดนไล่แล้วพูดแบบนี้
กระเรเบน
<laughs> โอ้เห็นขน ตั้งเยอะวันหนึ่งใส่ไม่หนักหรอก <laughs> เอาเข้าที่เก็บฟางแล้วในร่มเนาะ ตากฝนไม่ได้
គ្នាឡើងទៅងំហើយ
ไม่ค่อยหนัก
แบกไปเรื่อยๆไม่ต้องพูด
แค่50 กิโลเอง
<laughs> มีหน้าที่แบกก็แบกอย่างเดียว <laughs> นั่น ให้เราแบกโดนก้อนฟางทับแน่ๆเลยเพื่อน ยิ่งลมมาแรงแบบนี้แค่เดินตัวเปล่ายังลมจะพัดปลิวไปแล้ว <laughs> วันนี้มาดู รถขนฟางเพื่อนเอาฟางมาส่งลูกค้าเนาะ3 คันวันนี้ มา3 คัน เป็นรถไถนาเพื่อนเดินตามเนาะขนฟาง3 คันเนาะเพื่อน เห็นรถคันใหญ่เมื่อกี้คันหนึ่งโอ้กว่าจะเลี้ยวได้ ยากมาก สู้รถไถนาแบบนี้ไม่ได้เพื่อนเลี้ยวง่ายกว่าแล้วก็ไม่สูงด้วย รถขนฟางคันใหญ่เมื่อกี้มันติดสายไฟข้างบนเนาะ อันนี้ตามนิดหนึ่งจะไม่ถึงสายไฟ มันจะเวลาเลี้ยวมันจะง่ายกว่า รถคันใหญ่เนาะ รถคันใหญ่คนได้เยอะแต่ว่าเวลาเลี้ยวรถเวลา ขับตามหมู่บ้านจะยากนิดนึงเพราะว่าสายไฟสายอะไรจะต่ำนิดนึง กิ่งไม้เนาะจะยากแต่รถขนฟางแบบ ต่ำๆแบบนี้จะง่ายกว่าเวลาจะคล่องตัวกว่าเวลาขับหมู่บ้านเนาะ ถ้าขับถนนใหญ่ก็ว่าไปอย่างหนึ่งเนาะ รถแบบนี้จะได้เปรียบกว่าเวลาขนฟางตามหมู่บ้าน ตามทุ่งนาเนาะ ถ้าเป็นคันใหญ่ถ้าขับบนถนนลาดยางก็จะได้เปรียบตรงบนถนนลาดยางแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเวลาไปถนนเล็กๆนี่สู้รถแบบนี้ไม่ได้นอนเพื่อนรถแบบนี้ง่ายกว่าคล่องตัวกว่า จะได้เปรียบตรงที่ถนนแคบๆหรือว่ามีสายไฟมีกิ่งไม้เนาะแบบนี้ก็จะเข้าง่ายกว่าเวลาลงทุ่งนาเนาะ รถคันใหญ่เวลาใส่ฟางเยอะๆมันก็หนักมัน ถ้าพี่หนอนก็จะจมเพื่อน สู้รถไถนาไม่ได้เนาะแบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่ก็เปรียบเทียบเนาะรถแบบนี้กับรถกระบะรถอันไหนดีกว่าเนาะ รถแบบนี้ก็จะดีกว่านิดนึง เวลาลงทุ่งนาเวลาขับตามหมู่บ้านเวลาขนอะไรจะง่ายกว่าเพราะว่าความสูงก็ไม่ค่อยสูงเนาะ วันนี้มา3 คัน เสร็จไปแล้วคันหนึ่งเหลือ2 คัน เดี๋ยวต้องหลบก่อน ให้รถอีกคันหนึ่งถอยไปก่อน แต่สตาร์ทมือเนาะเพราะว่าเป็นรถคันสตาร์ทด้วย นั้นเนาะเพราะว่าเป็นรถไถนาเดินตามท่าน อันนี้ให้ชมแบบเต็มไม่ได้ตัดต่อเนาะ มา3 คันนี่จะได้เปรียบรถไถก็จะได้เปรียบตอนที่เข้าแบบซอกเล็กๆมีกิ่งไม้มีอะไร มีสายไฟอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเขาจะไม่สูงเขาพอดี กระบะหลังก็จะพอดีเพื่อนเวลาใส่ฟางไป ถ้าเป็นรถกระบะรถยนต์คันสูงๆใส่ฟางได้เยอะก็จริงอยู่แต่ว่า จะติดสายไฟข้างบนติดกิ่งไม้เนาะ ขับเร็วได้เฉพาะถนนลาดยางถ้าเป็นรถคันใหญ่ แต่รถคันเล็กๆอย่างนี้ก็ จะง่ายกว่า วันนี้มา3 คันเลยวันนี้3 คน <laughs> คันเดียวไม่ได้เพื่อนเพราะว่าต้องช่วยกันงั้น ต้องเอาขึ้นรถด้วยต้องเอาลงอีก หนักด้วยลมแรงด้วยเพื่อนเวลายกเนาะมันจะเซไปเซมาเพราะว่าลมแรงเนาะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนถ้าขึ้นจากทุ่งนาได้แล้วมาหาถนนไปแล้วก็ง่าย นิดหนึ่งเนาะ แกะเชือกก่อนเพราะว่าเชือกต้องมัดเวลา ขับขึ้น บนถนน กับคันนากับถนนจะสูง เดี๋ยวตกลงไปต้องเรียงใหม่อีก กว่าจะเรียงได้ ต้องแกะเชือกออกก่อน
วางแผนถอยเหรอ
มัดมาอย่างดีเนาะ
วางแผน
ป้องกันเอาไว้เผื่อมันตกลงไปเพื่อนโอ้ยากมากเวลาเรียงกว่าจะเรียงเป็นแถวแบบนี้ได้ ถ้าเรียงไม่ดีก็ใส่ได้น้อยเนาะ ไปแล้วเอาออกแล้วเอาลงไปใส่ในที่เก็บฟางแล้ว ก็เป็นการขนฟางมาส่งลูกค้าเนาะรับจ้างขนฟาง แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อน เราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และสาระกับเพื่อนๆ FC ไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้ามีความผิดพลาดหรือล่วงหรือพูดคำใดที่ ไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยเนาะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวกลับก่อนเนาะ อากาศร้อนมากเลยวันนี้ตามมา ไกลมากเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะ อย่าลืมกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราช่องวิถีคนสุรินทร์ ได้นำบรรยากาศแถวชนบท แถวอีสานเราแบบนี้มาให้เพื่อนได้ชมกันอีก